ดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chanthakan CHOMAIN รหัสนิสิต 6430403165 คณะพาณิชยนาวีนานาชาติ สาขาขนส่งทางทะเล ความรู้สึกแรกที่ได้เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งที่หนูอยากจะเข้าศึกษาต่อ เพราะว่ามีความหลากหลายในรายวิชาและน่าสนใจมาก บรรยากาศก็ร่มรื่น แถมยังใกล้บ้านแล้วก็สะดวกสบายด้วยค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาเทียบเป็น KU 81 นะคะ มีความรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองชื่นชอบ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารัก แล้วก็อาจารย์ที่ให้คำปรึกษาในเรื่องที่ไม่เข้าใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ